ถ่ายไปมือ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าไทยทั่วโลกจ้า
โอ้โหเสียดายแต่ติดพระเอก
มาแล้วจ้าพี่น้องมานี่คนเห็ดสวนมา ทั้งสองคนเลย ผู้บุกเบิก
ผู้บุกเบิกแล้วผู้
ผู้ช่วยผู้ช่วย
แล้วก็ยังไม่ได้ปิดจ็อบนะ
ผู้บุกเบิก
ที่หน้าปิดจ็อบ
จ้า ผู้บุกเบิกอันพี่น้องเอ้ยตอนกลับมาอังกฤษใหม่ๆกับสองคนนี่แหละ ม่าน เฮ็ดสวนซอย มาบุกเบิกสวนให้ข่อย สาข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอก คือคุณนายดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนายดาจ้า อันนี้ก็คุณพี่ สีไม้สีประจำค่ะประจำ
สวัสดีค่ะสีเหมือนเดิม
สีเหมือนเดิมใส่แว่นตาสวย
สีไม่เคยเปลี่ยนไป
มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินปลากระพงหนึ่งบักนาวพี่น้องเห็นบ่ ปลากระพงหนึ่งบักนาวฮ้อนๆพี่น้องบ่สดฮ้อน
นานๆจะได้กิน นานๆจะได้กินของทันสมัยดูที่เนี่ย นานๆจะได้กินของทันสมัยนี่
กินไปกินมาน้ำจะแห้งแล้วเนี่ย
สดๆฮ้อนๆ ไม่เป็นไรมีน้ำเติมจ้า พี่น้องมากินนำกันได้จ้ามีโคกพร้อมพี่น้องมีโคกนี่นะ เพิ่นกินโคกได้บ่นี่
พวกยี่ห้อใดเนาะบัด
เพิ่นกินโคกน้ำดำน้ำดำ น้ำองุ่นดำ พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อจะไปกินก่อน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องควันหุยหุยจ้า บ่แม่นนั่นระเบิดได้จ้า อันนั่น ปลากระพงหนึ่งบักนาวพี่น้องเอ๋ยกินปลากระพงหนึ่งบักนาวเห็นบ่ สองคนนี้ผู้มีอุปการะคุณ
อือฮึ
ตั้งแต่มากรุงเทพเอามาอันเมืองนอกครั้งแรกๆรุ่น
รุ่นบุกเบิก
ปากการะคุณ
บุกเบิก ผู้นี้จนหอด15 ปีขับปีที่16ก็มาตัดต้นใหม่อีกแล้ว ปีแรกๆเรามาทำสวนนะพี่เนาะน้องพี่หมายด้วยน้องจำได้ไหม
อืมอืม
เรามาทำสวนหลังบ้านอ่ะโอ้โห
มาบุกเบิกให้
เรามาพร้อมกันป่าวะของเรา
บุกเบิก เรามาพร้อมกัน
พร้อมไหม
พร้อมสิ
เห็นไหม
เออ
ที่ทำไอ้รั้วเนาะ
จนตอนนี้จนจะไม่มีแรงทำอยู่แล้วเนี่ย หมดแรงแล้วเนี่ย
เรามาพร้อมกัน
อืมเนาะ
แต่เราอย่าทิ้งกันนะ ขอร้อง
พี่อยากจะทิ้งหนูพี่จะไปแล้วหรือ3 ปีไป
โอ้ย
2 ปี
พี่ไม้ก็บอก
ยังไม่ทิ้งใครง่ายๆหรอกอายุมั่นขวัญยืน
แกบอกแกจะไปปีหน้าน่ะ
นั่น
หนูบอกทำไมไปเร็วจัง้
ก็ได หนูยังไปไม่ได้อีก6 ปี
ดูแต่
พี่ดายังโอเคอยู่อร่อยอยู่นะ
ดู
อร่อยมาก
รอดูแรงศรัทธาก่อน
คอยดูก่อนใช่ไหม
อืม
ทำได้ก็ทำไปเถอะพี่อยู่บ้านไม่รู้จะอยู่ทำไม
รอดูแรงศรัทธา
มันเซ็งเลย
ถ้าฉันไป แล้วฉันก็ อืมจะต้องหาวิธี
ปลากระพงหนึ่งบักนาวพี่น้องเดือดปุดๆอยู่กินนำกันพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลๆเนี่ยก็มากินเด้อจ้าเด้อ
มากินโคก
มีน้ำโค้กด้วย
มีโคกน้ำ
มากินโคกน้ำกันเด้อ
คันบ่มีสองคนนี่สวนก็สิหกซ้ำมันปลาบักอันหยังก็สิบ่มีแนวเปรียบเทียบ
อืมยังไม่ได้ปิดจ็อบเลยนะจะว่าไปแล้วยัง
บ่ได้ถ่ายพี่น้องแต่เบิ่งว่าตอนเป็นเห็ดโอ้ยบักอย่างคักเลยอุดละมุน อันเลื่อยตัดก็ขาดพังแล้วพังอีก ดีแต่บ้าน ผู้บ่าวเอ่ยเราเฮ็ดเป็น
ดีแต่ แกรู้แกทำได้แล้วแหละคิดว่านะ
เออเนาะ
อืม
พี่ไม้เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่อีกกินเยอะ
ตอนนี้ก็ยูก็เพิ่มงานให้ผัวอีกสิ เพราะผัวรู้วิธีทำใหม่อีกแล้ว
อ๋ออันนี้อันของเขา
เดี๋ยว อย่าว่ามีผัวสิหน้ากล้อง
อ๋อ
น่ากลัวอย่าว่ามีผัวอย่าพูดเรื่องพุงผัว
ยังบอกว่าผู้ชาย
มีผัวที่ไหนอ่ะ
<laughs> ผู้บ่าวใส่นี้ใส่นี้ใส่นี้
ผัวไม่มีผัวไม่มี
ยังบอกว่าผู้บ่าวอยู่
โสดโสดพี่โสด
<laughs>
โสดนะจ๊ะ
คนดูบอกกันรุ่นนี้ยังโสดอยู่เลย
เอาโสดรอบสอง
คนนี้ไม่โสดนะคะแต่บริสุทธิ์
โสดโสด
ว้า
คนนี้ไม่โสดแต่บริสุทธิ์
โอ้โห
มีสามีแต่โคตรบริสุทธิ์เลยใช่ไหม
มีสามีแต่ บริสุทธิ์มากเลย
อืม
จริงๆบริสุทธิ์
อืม
นอนคนเดียวกินคนเดียวอยู่คนเดียวไม่โสดนะแต่
อร่อยมาก
เขาจะถามว่าผัวเป็นอะไรปะนั่น
บริสุทธิ์
ผัวเป็นฝรั่ง
ผัวเป็นฝรั่ง
แต่โคตรโสดเลยใช่ไหม
แต่โคตรโสดเลย
พี่ดาพริกข้างล่างมันนะเนื้อ
โคตรบริสุทธิ์เลยใช่ไหม
มันอยู่ข้างล่างเอ้ย
เขาไม่ให้พริกนะ
เอาให้ทำไงเราจะกินหมดล่ะ
ตักกินเอาแล้วก็ดึงออกแล้วไม่ต้องพริกเพราะว่าพริก
เนี่ยก้างแต่นี้เด้อเนี่ย
อืม
นี่ไง
อืมว่าบาปจักปีจักศาสตร์แล้วไม่ได้กินน้ำปลาไอ้นี่มึงมะนาวไอ้แดนมัน20
อ๋อเหรอ
ปีแล้วบอก
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่อยู่ไทยพุ่นเนาะ
อร่อยใช่ไหม
<laughs> ไม่เคยมีใครทำให้กินนะ อืมอร่อยมาก
น่าสงสารเนอะโสดไม่โสดแต่บริสุทธิ์เนี่ยเนาะ
บริสุทธิ์มาก
บริสุทธิ์
ฟังเพิ่นเว้ากันเด้อพี่น้อง
ไม่มี
ไม่โสดกับแต่งงานแต่โคตรบริสุทธิ์เลยอ่ะ
ของเราโสด
เหตุผลคืออะไรทำไมถึงบริสุทธิ์
ก็ย้อนผัวฝรั่งนี่แหละ ย้อนมาเอาก็ฝรั่งเนี่ยโสด ไม่โสดแต่เสือกบริสุทธิ์
ก้าง
นี่ไง กินไปเลย
โอ้อร่อยมาก
แต่ก็กินด้วย
ไม่จุกเลย
ฉันตักมามีแต่ก้างทั้งนั้นเลยทองใบ
อร่อยเลย เขาไม่ให้พริกนะเขาต้องเอาก้างออกอย่างนี้เขาไม่ให้พริกนะพี่
ถ้ามีน้ำกระเทียม ถ้ามีกระเทียมดองอีกสักหน่อยทองใบเอ้
พี่ดาเอาอันนี้ใส่ลงไว้ก้างทิ้งลงตรงนี้เลย
ย
อืม
ทุกครั้งทำไม่เคยพลาดเนาะ
อร่อยมากน้องแตนโอ้โหไม่รู้ว่าฝีมือดีขนาดนี้แล้วดูหน้าตา นึกว่าจะทำกับข้าวไม่เป็นหรอกดิ
ทีหลังทำให้อีกนะ
เออทีหลังทำให้กินอีกนะเรียกด้วยนะ
เรียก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  ก็ส่วนหลังบ้านยังไม่เสร็จ
แต่มันทำอร่อย
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเดี๋ยวมาช่วย
That was nice, buddy.
ของเพราะว่าของพี่มันเตียนแล้วนะ
เออ
สะอาดมากรอดูแต่ผักรอแต่ผัก
พี่น้องเอ้ย คนมาซอยเห็ดสวนเอ้ยแล้วมาซอยเห็ดสวน ทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านซาข่อยเห็ดก็เห็ดบ่เป็น อันนี้ล่ะผู้นี่ล่ะที่ว่ามาขออันอะไรนะ ขิงใช่ไหม
เออ
ขา
เขามี เขามีขิงเขาบอกเขามีขาโอ้โหเราก็จะต้มไก่อย่างดีเอาขิงต้ม
เออ เออ
<laughs>
<laughs> ข่อยบ่ฮู้จักฮอดขิงฮอดคาที่ข่อยแบบจักว่าจะโง่หรือสลาด
ไม่เคยทำกับข้าวแต่เดี๋ยวนี้ดันทำอร่อยเนาะ
หนูไม่เคยทำสักทีพี่ไม้พี่ดา
เออว่าบาปอร่อยกว่าพี่พี่ทำไม่เป็นนั่นน่ะ
หนูก็ทำจำจากพวกพี่ๆทั้งหลายแหล่นั่นแหละ
น้ำพริกอ่ะหนูทำไม่เป็น น้ำพริกอ่ะพี่ทำไม่เป็นนะ
ไอ้แตนทำกับข้าวอร่อยกว่าฉันอีก
เอออร่อยกว่าเนี่ยอันนี้อร่อยมากเลย
หนูก็จำเอาเพราะว่า
แต่ยูยังไม่เคยกินกับข้าวฉันเลย
พี่ไม้บอกมั่งจำสู่กับพี่ดามั่งแต่ก่อนก็จำมั่งอะไรบอกมั่ง
มันอยู่ที่ใจใช่ไหมมันจะเกินคนอย่างน้อยมาสิ
ถ้าเราทำไม่เป็นถ้าเราก็จะไม่ได้กินกับเขาใช่ไหม
อืม อร่อยอร่อยแต่จะให้พี่มานั่งพี่พี่อะไรอย่างงี้พี่ไม่เอานะ
หนูทำ <laughs> หนูทำกับข้าวนานเห็นไหมอยู่ทุกวันเลย
อืม นานเนาะ
ทำนานแต่นานๆทำทีไง
ไอเรามันต้องทำทุกวันไง อืม
ทำกับข้าวหนูทำ อยู่ในครัวนานเนี่ย
เนาะ ช้าแต่ว่า
ฉันบอกแล้วว่าไอ้แตนทำกับข้าวอร่อย
อยู่ช้า
อืม
อืม อร่อยกว่าฉันอีก
อร่อยอ่ะ อร่อยหนูยังทำไม่เป็นเลยว่าแบบ
เอาที่แล้วพาพี่ดากินตำไอ้นั้น
อันนั้นอร่อยเนาะ
ตำไอ้
ตำแตงโอ้โหโคตรอร่อยเลย
ตำไอ้นั่นตำไอ้แครอท
มันจะเกินไปหรือเปล่ามาบ้านเขาก็กินข้าวอร่อย <laughs> เดี๋ยวมาคำคูณเทนอบัด
ไม่เป็นไร
มันเป็นโลกเดียวกัน <laughs> โลกเดียวกับฉันแหละ
เอออร่อยอร่อยคราวที่แล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วโอ้โห
แต่มันอร่อยจริงๆนั่นเห็นไหม
อืม
ปึ๊ดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัด
ไม่อาทิตย์ที่แล้วที่ตำส้มตำกับอะไรนะอันนั้นอร่อยมาก อร่อยมากเลยวันนั้นอ่ะ กินจนจุกอ่ะ
วันนี้ก็กินเยอะๆ
นี่ก็เดือดเหลือเกิน
เมื่อกี้ก็รอแล้วเราหมอกินรอให้ เวลานี้กินให้สมใจรอ
โทนี่ นะกินข้าวไหมเนี่ย
Mm.
ไม่กิน
หรือวันซัมนะ สตีฟลุยไปแล้ว สตีฟบอก
ไม่ก็
ไปไหนไม่ได้ไม่รู้อะน่ะคิดว่าจะไปได้นะ
อิ่มแล้ว ไม่ได้หรอก
นั่งนิ่ง ถ้ารู้ว่าไปไม่ได้ก็คงจะมี
เห็นไหม เห็นไหมเวลาตัดก็วิ่งมันหาเข้าหาช่วยเหมือนเด็กนะ
เออเนาะพี่
หนูบอกว่าระวัง
กลัวพี่พลาดเพราะว่าพี่ไม่ได้มีแรงขนาดนั้น
ยิ่งบอกยิ่งเข้าอ่ะตอนนี้
อืม
เหมือนเด็กวิ่งไปช่วยเขานะ <laughs> มันอยากรู้นะกัน
แกสงสารคนทำงานฉันคิดว่าเนาะ อยากจะช่วยอ่ะ
ช่วยใช่แต่ทีนี้มันเกิดมันพลาดขึ้นมานะโอ้ย
อยากจะช่วยเขา
อันนี้อร่อยมากเดี๋ยวต้องไปทำวันนี้แหละ ใส่แต่น้ำมันหอยอย่างเดียวใช่ไหม
เขาเรียก
จ้ะ
อืมอร่อยอ่ะ ทุบแค่กระเทียมพริกก็ไม่ต้อง
ไม่ได้
ไอ้
โอ้
ไม่ได้หนูไม่มีพริก
ยะ เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้เลยพี่เคยกินร้านจีนอะอร่อยอย่างเงี้ย พี่ไปพี่ก็จะกินจนเอโอลี่บอกว่า อะไรมาร้านบุฟเฟ่ต์ ทำไมกินแต่ผักวะ
เฮ้ยออลี่
Is there any more chicken thighs left on it? Yeah, no, yeah.
เย่ เย่
โอลี่เหรอโอลี่ไม่เห็นหรอกชักไปไหม
อืม ไม่มีใครรู้
พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ
อร่อย
อันโรงงานหยุดมันนี่จริงๆบ่ได้หยุดมีโอ แต่บ่มีคนได้เฮ็ดโอ ทุกคนมาซอยกับเฮ็ดสวน อันจริงๆก็บ่ได้หยุดแต่พี่น้อง
ขันสิไปปะเจ้
กันสิไปเพิ่นนั้นบ่มีเพิ่นมีโอมันนี่จะได้หลายแรงสองแรง
อุ้ยอร่อยเนาะ
แต่ว่าจะไป
อร่อยมากเลยเนาะปลานึ่งมะนาว
ได้สองสามแรง
พรุ่งนี้แหละจะไปเอาสองแรง
โอ้ยมืองิก
พรุ่งนี้แหละพี่จะไปเอาสองแรงก่อน
อืม
มืองิก
บอกว่าเอออาทิตย์หน้าถ้ามีบอก โทรเลขด่วนเลยนะ
จ้ะ เฮ็ดงานนำกันพี่น้องเนี่ยเฮ็ดงานเราโรงงานเดียวกัน
ทำจนตั้งแต่เป็นวัยรุ่นตั้งแต่เป็นดาวฮาร์ดฟอร์ดจนตอนนี้เป็นอะไรพี่
อืม <laughs> เป็นดาวน์โหลด
เป็นดารา
ดาวน์โหลด เป็นดาวน์โหลดใช่ไหม
เป็นดาวน์โหลดหา
ดาราชรา
แต่ก่อนนี่ว่าเนาะประมาณกับผมยาวเป็นคลื่น
อื
งาม
ม
ผมยาวเป็นคลื่นผมงามเลยเด็
สวยมากนะ
โอ้
อืม
จริงภาพเก่าๆน่ะ
ยายดาก็เอวบาง ยายดาก็เอวบางผมหนาเดี๋ยวนี้เอวหนาผมบาง
<laughs>
ตั้งแต่เอว30มาถึง32ตอนนี้34
เอวนะ
พี่แต่ก่อนหนูใส่เสื้อไซส์8เดี๋ยวนี้ไซส์16อะ
คิดดูดิเออ ก็นั่นแหละ
อืม
ไม่รู้จะว่าไงดี ช่างมันเถอะให้เดี๋ยวนี้
พี่มาอยู่โรงงานตั้งกี่ปี24ใช่ไหม
เนอะยัง23
23 ปี
23
เป็นน้องพี่ปีนึง
อ๋อพี่ได้24
ใช่
โอ้พี่น้อง
ปีหน้า25แล้วเนี่ย
อยู่เฮ็ดงานอยู่โรงงานนั่นเดียวเนี่ยนะ
ไม่รวยจะไหวหรือ
23 ปี
ไม่รวยจะ
24 ปี
ไม่รวยจะไหวนี่
ข่อยเพิ่งเข้าไปได้15 ปี เครื่องของหมู่เพิ่น
ไม่รวยจะไหวนี่น้องเอ
อืม ข่อยเป็นน้อง
ถาวร
ข่อยเป็นน้องใหม่เพิ่นก็เลยมาลุ่มซอยทุกอย่างในสวนข่อย <laughs> ข่อยเฮ็ดบ่เป็นจักอย่าง
ถ้าได้จับแล้วมันเพลินกับเด็กสวนน่ะถ้าได้จับแล้วมันหยุดไม่ได้
อืม
ไม่ใช่คนชอบทำงานอะอะไรมันก็อยากจะทำไปหมดนั่นแหละคนชอบทำงาน
แมนพี่ เห็นแล้วมัน เห็นแล้วมันอยากทำ
ชีวิตมันมีแต่งานไง
เห็นไหม มันโล่งหมดเลยไหมน่ะ
โล่งว้ายแบบว่าเห็นใครเดินมา
อืมข่อยสิบ่ถูกหวยบ่เอื้อยไปเนี่ย
อย่าลืมนะ
ไม่ลืม
อืม
นี่ไงบ้านหลังเนี้ยสองสีไม้พี่
จะลืมก็ไม่ว่าหรอก
แต่อย่าลืมให้เงินฉันเนาะถ้าถูกหวย
ไม่
จะลืมก็ไม่ว่าแต่ขอมายืนดูหน้าสักหน่อย มันหน้าตาเป็นยังไงคนถูกหวย
เนาะ
สตีฟบอกว่าพี่ดาวจะมาซื้อบ้านตรงข้างตรงข้ามบอกไม่มาซื้อหรอกใกล้บ้านอาจารย์มัน
ดาริง ดาริงเขาขายบ้านเนี่ยฉันอยากได้บ้านหลังนี้ไม่เอาข้างแตนฉันไม่เอาด้วย มันรักแตนหลาย
โอ้
เดี๋ยวมันจะเรียกกูทั้งบัน
ไม่ใช่กลัวเมียไม่มีเวลาให้ตัวเอง
แกชอบถ้าเมียไม่อยู่ด้วยแกชอบแกชอบอยู่คนเดียวเฮ้ยอย่างชอบเลย
อ๋อจริงๆอ่ะ
อย่ามาใกล้กู
เหรอ
ทุกวันนี้ก็ถึงว่าบริสุทธิ์มากเลยไง
บริสุทธิ์
ก็บอกว่าไม่โสดแต่บริสุทธิ์
เออแต่งงานแล้วนะแต่งงานมาหลายปีด้วยแต่บริสุทธิ์
แต่ละคน
อยู่บ้านไม่พูดกันไม่เกินนะ5 หรือ 10 คำแค่นั้นแหละ
แต่ละคน
แต่ดีอย่างนี้
ซึ้ง
ซึ้งไหม
ไม่โสดแต่บริสุทธิ์
จะดีใจดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่โสดแต่บริสุทธิ์จะดีใจดีไหมเนี่ย
ไม่โสดแต่บริสุทธิ์ จริงนะเรื่องจริง
จริง
เรื่องจริงผ่านจอเลยแหละ
จริงผ่านจอ
พูดนะ
เรื่องจริงผ่านจอ
ไม่โสดแต่บริสุทธิ์
แต่ช่างมันเถอะเขาดูแลเราดีดี
มาอีกตัวหนึ่งเลยพี่น้อง
โอ้ยพอแล้ว โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวจะเอาน้ำมาเติม
ค่อยจะเอาข้าวอีกแหละ
พี่อิ่มสุดๆอ่ะ
ยังไม่อิ่มเลยอร่อย
หนูอิ่มมากเลยหนูจุกเลย
จะเอาน้ำมาเติม
แต่ว่าไอ้ที่ว่าหนูอิ่มหนูไม่ได้ว่าจะหยุดนะ
เราจะไปเอาข้าว Very nice.
อืม
Got them from the market yesterday. Yeah.
อืม
Yeah,
Nice and fresh. Four
perfect cooking.
for £15.
Oh, sorry.
20เต็ม10เลยนะเนี่ย20เต็ม10เลยอร่อยมาก
20เต็ม10
เออ
โอ้นึก20เต็ม20
ไม่คะแนน10ให้20เลย เพิ่มให้
นานเห็นไหม คะแนน10ให้ 20
อ๋อ
อืม
ถ้า100ก็ให้150เลยใช่ไหม
ถ้า100ให้200เลย
โอ้
คือให้อีกเท่านึงเอาแซ่บมากเลยว่าบาป
เดี๋ยวก่อน
ไม่เคยได้กินเลยว่าบาป ตั้ง20 ปีแล้ว
จริงๆน่ะ
จริงๆหนูไม่เคยได้กินปลา
ใส่ผักก่อนพี่น้อง
นึ่งมะนาวเรื่องของเรื่องไม่ได้ไม่รู้อะตั้งครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำไม่ได้
แต่อาจารย์ทำปลานึ่งมะนาวไม่เคยพลาดนะขนาดว่าขาดนิดหน่อยก็ยังอร่อย
อืม
เดี๋ยวใส่ให้
อืม แต่ว่าก็มันก็นึกเมนูอาทิตย์หนึ่งอะเกือบจะได้เกือบจะไม่ได้แล้ว
อย่า
ยังคุยกันไม่ได้อยู่ไม่ได้มีทำปลากระพงนึกไม่ได้มะนาวไปได้กินอร่อยๆเลย
ยืนพูดอยู่นั่นแหละ
เมื่อวานยืนคิดว่าจะยังไงบ้าง
นี่เขามาถามฉันด้วยนะอาจารย์มันทำเป็นนะ อาจารย์มันทำเป็น
มีการถามเลยทำไมแต้มทำเป็นด้วยเหรอ
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้
โอ้ยถามตั้งสองรอบแน่
ก็แอบถามกันพี่น้องมันไปแอบถามกันว่าข่อยเฮ็ดกับเขาเป็นบ่
มันจะอร่อยไหมเนาะบาทนี่กินเมนูนั่นวะ
นี่บอกโอ้ยอาจารย์มันทำปลานึ่งมะนาวอร่อยมากอ่ะ
เออเอาทำไมแต่มันทำเป็นด้วยขนาดมึงทำไม่เป็นเลยวะ ประมาณบอกมันทำอร่อยป่ะ
อาจารย์มันทำกับข้าวถ้ามันตั้งใจทำน่ะมันอร่อยทุกอย่างเลยน้ำยาขนมจีนนี่อย่างที่หนึ่งเลยนะโอ้
เอาไปถามแกสองรอบ ไม่แน่ใจ เออแบบ เหรอ
เพิ่งเริ่มเพิ่
รอบหน้าต้องขอน้ำยาเลยเด้อ
งหัดทำเพิ่งหัดทำ
น้ำยาขนมจีนอร่อยมาก
รอบหน้า
เพิ่งหัดทำ นี่น้ำสดพี่
จริง
พี่ทำไม่เป็นหรอกไอ้อย่างเงี้ยทำไม่เป็น
ดา
ๆถ้าฉันบอกว่าอร่อยเนี่ยผ่านเลยนะเชฟอ่ะจริง 100%
เนาะใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เดี๋ยวรอบหลังขอขนมจีน
เพราะว่าฉันไม่กินกับข้าวใครง่ายๆไงพูดง่าย
รอบหลังขอน้ำยาขนมจีนเด้อ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะได้มาใส่สคริปต์นี่แหละนี่
ให้
คือ
น้ำมันเข้ากันมันจะแซ่บ
อาจารย์ทำน้ำยาขนมจีนอร่อยมาก
อื ม
มันจะได้แซ่บ
แต่ว่าช้าแต่
ช้าหนูทำช้าพี่ดา หนูทำช้าหนูทำช้ามาก
ไอ้ดาเนี่ยไว ไว
เนาะหนู
พวกนี้ทำ
อร่อยด้วยนะ
ทำช้า
กับข้าวนะ เป็นวันวันหนึ่งเต็มๆเนี่ยกับข้าวสองสามอย่างนะวันหนึ่งเต็มๆอ่ะตั้งแต่
อืม
หนูทำช้า
เช้ายันมืดอ่ะ ฉันกับไอ้แตนทำกับข้าว
ไก่สตีฟหนูหมักไปแต่เมื่อคืนนั่นน่ะ
อืมอร่อยมาก
อืม อร่อยไหม
สตีฟปกตินะแกจะไม่อิ่มง่ายๆนะมีสงสัยไม่ไหวจริงอิ่มแล้ว
แต่แม่อร่อยลอง
เออแกปกติแกกินของเยอะนี่แกยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นนะ
มันยังวันเกินไปใช่ไหม
พี่น้องมากินน้ำกันจ้ะเบากันเบาโน่หอมมวนกันมานี่
อืม
มาซอยเห็ดสวนกันกันเลยกินน้ำลำไยหน่อยหนึ่งก็เลยมีความรู้สึกว่าคือคืนผู้สาว
<laughs> ตาจะหวานนิด
น้ำลำไยผสมโค้ก
<laughs> ผู้อุปการะคุณทั้งหลายทั้งสองคนนั่นแหละ
ตาจะเริ่มหวานตาจะเริ่มหวานนิด
สองคนเนี่ยจะมาซอยทุกอย่างเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนตั้งอยู่เมืองนอกอ่ะกันบ่มีคนซอยก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องบ่เฮาบ่มีบ่เคยเฮ็ดเนาะอยู่บ้านก็ทงกุล่านี่พี่น้องมีแต่ทงหน้าเขาก็บ่เคยเฮ็ดหยัง บ่แม่นว่าคนรวยเด้เพราะว่าบ่มีก็เลยเฮ็ดบ่เป็น นั่นแหละจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขาเบิ่งเขามา ปอนน้ำกันขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องแตน
เออดินตัง
Traveler คนเดินทางจ้ะพี่น้องจังไดก็พอกันรอบหน้านะคะโอเคจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันทุกคนเร็วพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาคนเดิม